เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆราคามอไซค์ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ ไปขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง รถปี สองพันสี่ ครับ เกียร์ออโต้น้ำมันล้วน ภายในสวยครับ แผงคอนโซลตัดลายไม้ด้วย เบาะหนังฟูๆ ไม่ขาดไม่แฟบ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน ภาษี หกแปด นะครับ ภาษีไม่ขาด สีสันยังสวยครับ ยังสวยยังเงางาม มีตำหนิบ้างบางจุดนะครับ นอกนั้นก็ยังโอเคครับ ยังสวย เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น น้ำมันล้วนๆครับ ไม่แก๊ส รถขับดีครับ ห้องเครื่องสวยเดิม คันหน้าบางๆ ไม่มีรอยชนหนัก สีอาจจะมีตำหนิบ้างบางจุดนะครับ เป็นมีรอยบุบตรงแก้มด้านขวาด้วยครับ แล้วก็ด้านบนมีซีดมีด้านแดดเลียนะครับ แลกเกอร์ลอกแดดเลีย สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อเท่านั้นครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจติดต่อเข้าไปได้ Chevrolet Optra หนึ่งจุดหก ครับ ปี สองพันสี่ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ